อันนี้ก็เป็นเกม Ragnarok Tactics 2 ทำไมเวอร์ชัน1ไม่เคยได้เล่นวะ นะครับ อันนี้ก็เล่น คือ Ragnarok เนี่ยก็เคยเล่นมาหลายเวอร์ชันนะ แล้วก็น้อง โบกี้ไลอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็มาลองเล่นกันหน่อย นะครับ รู้สึกว่าจะเติมตังไป รอบหนึ่งแล้วนะ ใช่ไหม นะครับ คือเกมนี้เอา ตัวละครจาก Ragnarok อะมา จัดวาง ในรูปแบบของ กึ่งกึ่ง3มิตินะครับ ข้างละ จริงๆมันมีจุดวางอยู่6จุดนะ แต่ว่าวางตัวละครได้5ตัว น่าจะ นะครับ การต่อสู้ก็คือจะสู้ไปเรื่อยๆนะครับ มีปุ่มออโต้นะครับ หรือว่าจะกด ตีเองก็ได้ นะครับ แต่ว่าด่านมีพลังบอกด้วยนะ คล้ายๆเกมพวก Tactics วางแผน หลายๆเกมนะ แต่อันนี้มันเป็นแบบ สู้ พร้อมกันทุกตัวนะ ไม่ได้สลับ turn based นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นด่านที่เท่าไหร่นะเนี่ย อุ้ย สู้ได้ป่าวะ พลังห่างกัน 20,000 เป็นตัวบอสนะรู้สึก ไม่รู้สู้ได้ป่ะ ผมเล่นเป็นนักเวทนะครับ มีนักดาบ นักเวท อะไรเลยเนี่ย นะครับ นักดาบ นักเวท เห็นไหมเนี่ย มันก็จะมี skill ให้เรากดได้ นะครับ แต่พลังห่างกันมากก็จะสู้ไม่ได้นะ อันนี้ก็คือต้องเก็บ EXP ไป อัปเกรดตัว ละครของเรานะครับ พลังมันสู้ไม่ไหว เนี่ย เราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับ อัปเกรดตัวละคร อัปเกรดเกราะได้ นะครับ เดี๋ยว เอา อัปเกรดอาวุธก่อน ไม่พอ วัสดุไม่พอ นะครับ ก็ต้องเก็บ วัสดุต่อไป นะครับ อันนี้ก็ไปผจญภัยตามด่านต่างๆนะอันนี้จะเป็น เปิด ตัวละครของเราเพิ่ม ขึ้นมา เนี่ยฮะจะมีทั้งหลายเกรดมีสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงนะครับเนี่ยกดเพิ่มได้ ปื๊ส ปื๊สได้กี่ตัวโอ้โหได้แต่น้ำได้ฟ้ามา2ตัว ได้ฟ้ามา3ตัวได้เขียว <laughs> ไม่ไหวอันนี้ เกลือเขาเรียกอะไรภาษาเกมเขาเรียกว่าเกลือป่ะเกลือ นะครับเล่นง่ายไม่ยุ่งยากนะครับเล่นง่ายไม่ยุ่งยาก นะครับเล่นมาวันสองวันละ ได้ประมาณนี้ นะครับ เด็กๆก็เล่นได้นะรู้สึก กราฟิกก็สวยงามไม่ high speed เกินไปนะไม่ด้อยไม่มันอยู่ระดับกลางๆอ่ะไม่ ด้อยไม่เด่นจนเกินไป นะไปลองโหลดเล่นกันนะ